ปั้นพอร์ตโต สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ผม Puttimet Trader ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการปั้นพอร์ตว่าเราจะปั้นพอร์ตยังไงด้วยทุน สามพัน บาท ไปจนถึง เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทได้ แบบวิธีการที่โคตรง่าย และเพื่อนสามารถทำตามได้นะครับ ประมาณสัก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กำลังดีนะครับ ทำไมถึงต้องเอาเกมนี้นะครับ เพราะว่าเป็น challenge นะครับ และรู้สึกว่าถ้าหากว่าเทคนิคเราของจริง เราต้องสามารถทำได้ ต่อให้ผิดพลาดยังไงก็แก้มาได้เช่นเดียวกัน ถ้าหากพร้อมแล้วไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาสู่กราฟจริงกันแล้วนะครับ หลักๆในการเทรดของเรานะครับ จะไม่มีอะไรมากเลยนะ เราจะใช้หลักการ engulfing เข้ามาประกอบช่วยกันนะครับ ทีนี้ในการเทรดที่แบบว่าเราจะเทรดเนี่ยตั้งแต่ สามพัน บาทใช่ไหม ไปจนถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เอาจริงๆเนี่ยถามว่าท้าทายไหม คำตอบคือท้าทายนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเทรดเนี่ยเราอย่าเทรดบ่อยนะครับ หมายความว่าเป็นไปได้นะครับ อาจจะชนะประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง ให้มันถึง หนึ่งหมื่น บาทได้เร็วที่สุดอย่างนี้ก็ถือว่า complete แล้วนั่นเองนะฮะ แค่นี้เองครับ ไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับ โอเค มาต่อกันที่ในส่วนของกราฟจริงกันเนาะ จากภาพเราจะเห็นว่าณปัจจุบันตอนนี้ราคาเนี่ยอยู่ใกล้บริเวณแนวรับแนวต้านจริงไหมอ่า แนวรับแนวต้านนะครับ นี่ตรงนี้เลยเนาะ ผมจะลงไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ในเซตแรกเนาะ ถ้าหากว่าเราชนะครั้งแรกผมจะทบต้นไปเรื่อยๆนะครับ รอเวลาซื้อขายมันตกลงมาก่อนนะครับ ปกติแล้วผมจะวางประมาณสัก สาม นาทีเนี่ยกำลังดีนะฮะ สาม นาทีกำลังดีเนาะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามันจะมีการกลับตัวลงไหม ถ้าหากว่าไม่ได้ผ่าน stage นี้นะครับ อ่า มีโอกาสที่จะลงได้สูงเนาะ อืม ต้องรอลุ้นกันนะครับ อ่า ราคามีการเบรกขึ้นมาแล้วนะฮะ เบรกไม่หยุดเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ทำการเปลี่ยนแท่งแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ งั้นผมขอกดลงมาก่อนนะครับ เพราะเนื่องจากว่าอยู่ตรงบริเวณแนวรับแนวต้านแล้วใกล้โดจิด้วยนะฮะ อ่า ชุดนี้เปิดไปนะครับ เปิดไปอย่างง่ายดายเนาะ รอดูกันนะครับ ภายใน สาม นาทีจะลงมาได้ไหม ถ้าหากว่าลงมาได้ถือว่า happy ending แต่ถ้าหากว่าลงมาไม่ได้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เรา เรามีการวางความเสี่ยงนะครับ ทีละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนาะ นี่เลยนะครับ เราจะต้องเล่นเข้าไวออกไวนะครับ ให้มันจบเกมเร็วนะครับ แค่นี้เองนะฮะ เราคาดหวังตรงนี้ อื ทำไมผมถึงเลือกที่จะเล่น sell ก่อนนะครับ อย่างแรกนะฮะ มันอยู่ตรงบริเวณแนวรับแนวต้านเนาะ เออ แล้วก็ทีนี้ปรากฏว่าถามว่าแท่งเทียนมันออกมาดีไหม ออกมาดีมากนะครับ เอาจริงๆเนี่ยผมอยากจะปิดทันทีเลยก็ได้นะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันอ่ามันมีโอกาสที่จะมีการฟอร์มตัวลงนะครับ มันจะฟอร์มตัวลงมาถึงแถวแถวบริเวณนี้ อ่า เมื่อเมื่อราคามันมีการย้อนกลับและฟอร์มตัวลงมาแถวๆนี้ อันเนี้ยเราอาจจะได้ของเพื่อที่จะเล่น buy ต่อนั่นเองนะครับ ผมเลยจึงเลือกที่จะกดหน้า sell ลงมาก่อนเนาะ อืม จากภาพนะครับก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะไปต่อนะครับ รอดูซิ จะรอดไหมนะครับ อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ ถ้าหากว่าราคานะครับสามารถผ่าน stage นี้ไปได้นะฮะ เราอาจจะแพ้เทรดชุดนี้นะฮะ รอดูซิ โอเค นิดนึง ตอนนี้ทำการเปลี่ยนแท่งแล้วนะฮะ อ่า ลงมาแล้ว ค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อย โอเคนะครับ เราจะเล่นเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ทีละ step นะฮะ ทีละ step ค่อยๆเทรดไปนะฮะ ค่อยๆเข้าเทรดไปนะฮะ โอเค อีก สามสิบ วิ สามสิบ วินะฮะ แต่ถ้าอยากสวยๆงามๆเนี่ย แนะนำว่าให้เล่น ให้เล่น อ่า ตอนที่ราคามันจบไปแล้วนะครับ อันนี้จะดีที่สุด เพราะถ้าหากว่าเราเล่นตอนที่ราคายังไม่ได้เปลี่ยนแท่งเนี่ย อาจจะซวยได้ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ชนะเทรดแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม ง่ายนิดเดียวนะครับ แค่นั้นเองครับ ทีนี้เราจะวางความเสี่ยงเพิ่มกลายเป็น สองพัน เนาะ สองพันหนึ่ง ทีละ stage ไปเรื่อยนะครับ อันดับแรกรอลงมาก่อนนะฮะ รอลงมาก่อน ถ้าหากว่าคู่ไหนสามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับ ก็ ก็ลองดูเนาะ เออ ส่วนตัวผมนะครับ ผมจะชอบเล่นคู่นี้มากกว่า เพราะรู้สึกว่า happy ending รอมันจบแท่งก่อนนะ โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ สามนาที โอเค รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแท่งละ อีกนิดนึง โอเค กดขึ้นครับ ขึ้นไปทีหนึ่ง สามนาทีนี้มันจำเป็นต้องขึ้นต่อ รอดูกันนะฮะว่ามันจะขึ้นต่อได้จริงไหม เพราะอยู่ตรงบริเวณแนวรับแนวต้านนะฮะ อยู่ตรงตรงโซนนี้ ตรงโซนนี้ นี้ ผมเซตไว้ที่ประมาณ สาม นาทีนะครับ เพราะตอนนี้ขาขึ้นยังคงความได้เปรียบอยู่เลยเนาะ เออ เราก็จะ enjoy ไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างทางเนี่ยเราสามารถที่จะแบบดูอย่างอื่นได้ ดูประกอบอย่างอื่นได้นะครับ เออ ตอนนี้ อี เจ อี เจ ว่ายังไง อ่า ฟ้าแล้ว เริ่มฟ้าแล้ว อีกสองนาทีนะ อีกสองนาทีนะครับ อีกหนึ่งนาทีนะเพื่อนๆ ไปครับ หนึ่งนาทีกี่วิ หนึ่งนาทียี่สิบวินะครับ เอ้ย สองนาทีสิ ไปเถอะ อันนี้ก็น่าเทรดนะ อี เจ นะ อี เจ เล่นง่ายนะฮะ ไม่ได้ซับซ้อน เอาจริงเนี่ยเราก็กด entry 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 ไปเรื่อยๆนะครับ อือฮึ โอเค เซตนี้ ดูแล้วน่าจะชนะเทรดนะฮะ แต่เอาจริงอ่ะชุดนี้สวยนะครับ จุดการเทรดที่เราจำเป็นต้องให้ความสำคัญนั่นก็คือเรื่องของการรอนะครับ ถ้าหากว่าเรารอได้นะครับ มันก็จะสบายๆเนาะ แต่ถ้าหากว่าเรานะครับมีแอบหวั่นๆนะฮะ มันก็อาจจะแบบว่ากดดันนิดนึงนะฮะ โอเค โอ้โห เหลือตั้งหนึ่งนาที ขอร้องว่าแท่งนี้ห้ามลงมาต่ำกว่าชุดนี้นะฮะ ถ้าลงมาต่ำกว่าชุดนี้นี่คือเรามีโอกาสแพ้เทรดสูงมากนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ลงมาแย่เล็กน้อยนะฮะ ลองดูสิ ว่ายังไงบ้าง โอ้โห ลงมาลึกขนาดนี้นะครับ เอาจริงๆนี่คือแทบไม่มีโอกาสที่จะ รื้อฟื้นหรือว่ากลับตัวกลับใจแล้วนะฮะ อันนี้ผมมองว่าเราแพ้เทรดไปโดยปริยายนะฮะ ดังนั้นผมจะเลือกหนึ่งนาทีเซตนี้เลยนะฮะ วางจำนวนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนเดิม โอเค อ่ะผมขอวางเทรดชุดนี้แล้วกันนะฮะ ขอแก้ชุดเดิมคืนก่อนนะฮะ โอเคอันนี้ผมเสียเทรดไปแล้วนะครับ ชุดแรกนะฮะชุดแรกผมเสียเทรดไปแล้วเนาะ ผมก็เลยขอแก้กลับคืนมาหน่อยนะฮะ เอาจริงๆนี่มันก็เหมือนกับแอบแอบแกล้งนะฮะแอบแกล้งเนาะเมื่อกี้นี้ขึ้นไปแล้วนะฮะแต่ว่าโอ้โห ไม่ได้เลยนะฮะไม่ได้เลยจริงๆ สามนาทีมารอลุ้นกันนะฮะว่ามันจะร่วงหรือรอด นะฮะ ขอลุ้นหน่อยได้ไหม โอเค อ่ะ ตัวนี้ผมขอเล่นด้วยหน่อยสามนาทีเหมือนกัน อุ้ย อันนี้ผมขอใส่ไปประมาณ หนึ่งพัน บาทนะ ชุด สามนาทีเช่นเดียวกัน นะฮะ นี่เหลืออยู่ประมาณหนึ่งนาทีเนาะ หนึ่งนาทีสี่สิบห้านะครับ อี เจ เหมือนจะเล่นง่ายนะเพื่อนๆแต่ว่าก็แอบยากอยู่นะครับ อ่ะมารอลุ้นกันนะฮะว่าจะร่วงหรือรอดนะฮะ สามนาทีนี้จะเป็นตัวตัดสินนะฮะว่ามันจะ อี เจ ไม่น่าจะรอดแล้ว อี เจ น่าจะแพ้ยาวเยอะ แพ้แบบยับเยินนะฮะ โอ้โห ลงมาขนาดนี้ก็เกินไป ใจเย็นๆก่อน โหตายแล้ว อี เจ นี่ไม่น่าพลาดนะฮะน่าตุย ส่วนตัวโซ นะฮะตัวโซเนี่ยน่าจะรอดอยู่ อีกเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบวิ ลุ้นครับ โหทำไมกราฟมันไวจังอะสิบวิหรอ อย่าบอกนะว่าผมดูสิบวิตั้งนานอะผมก็ว่าอยู่ทำไมมัน ทำไมมันดูเร็วจังเลย เออ โอ้โหตายแล้วผม entry สิบวิ งานเข้านะฮะดู time frame ผิดชีวิตเปลี่ยนนะฮะ โหแล้วมันทิ้งลงมายับเลยนะ สิบเจ็ดวิสุดท้ายนะครับ ไอ้เจ้านี้ไม่น่าคาดหวังนะ เดี๋ยวสิ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคนะครับ ได้ตังกลับมาแล้ว ชุดนี้ผมว่าผมต้องยอมขายอะครับ อืม ไม่ขายไม่ได้ เพราะว่าแพ้เทรดเนาะ เออ เดี๋ยวรอดูก่อน รอว่ามันจะมาใหม่ไหม เอาจริงนี่คือต้องรอมันลงมันก่อนนิดนึงนะ อืม โอเค โอเค เคมีกรา ฟิโบนัชชีชู โอเค มา ขอเข้าโซนฟิโบเลยละกัน ถ้าราคามาจุ่มแถวนี้ ผมค่อย entry order เนาะ ชุดนี้ไม่น่าพลาดนะฮะ ดูจากลักษณะแล้วไม่น่าพลาด น่าจะแพ้ครับ ชุดนี้ผมยอมรับไปเลยว่าน่าจะแพ้จริงจังเลยแหละ โอเค ราคาเพิ่งมาจุ่มในโซนฟิโบแล้ว อันนี้แพ้เทรดไปนะฮะ ชุดนี้ จุ่มโซนฟิโบเนาะ ผมขอเปิดขึ้นแบบเบาๆก่อนละกันฮะ เดี๋ยวขอดู ภาพก่อนนะว่าภาพนี้เป็นยังไง โอเค ยืนยันไปเลย หนึ่งพัน บาท โอเค แล้วก็จุดฟิโบนะฮะ ชุดนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะฮะ กี่นาทีวะเนี่ย เอาผมใส่นาทีเดียวอีกแล้ว แป๊บหนึ่ง ลืมไป นึกว่าใส่สามนาทีนะฮะ เออ แต่มันก็กำไรก็ ก็ ก็ดีใจอยู่นะฮะ มันไม่กำไรอะสิร้องไห้เลยนะฮะ แป๊บหนึ่ง กี่วิเนี่ย อ๋อ อีกหนึ่งนาที ก็ได้อยู่นะ โอเค ไอจุดฟิโบนี่แหละ ตัวตึง ลองดูซิ ยังไง จะรอดไหมนะจ๊ะ หนึ่งนาทีสุดท้าย ยัง ยัง ยังอีก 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 ชึบ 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 โอเค สามสิบวิ อดทนหน่อยลูกพ่อ ฟิโบมาแล้ว ต้องรอด โอเค มันกว่าจะเปลี่ยนแท่งนานเหมือนกันเนาะ อืม สิบเอ็ด สิบ อือหือ ตายแล้ว โอเค เรียบร้อยนะฮะ รอดอยู่ แหมยังรอดอยู่นะฮะ แอบหวั่นๆเล็กน้อยนะฮะ ก็ถือว่าดวงยังมาอยู่เนาะ ดวงยังเฮงอยู่นะครับ จากที่เรามีการทำกำไรซื้อขายออกไปเนาะ เออ เราก็ชนะเทรดมาชุดเมื่อกี้ พันหกปะ เออ พันหก แล้วก็รอดูเซตนี้นะครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายนะฮะ ขอวัดฟิโบแหละ รู้สึกว่าไม่ไหวจะเคลียร์ จะได้แบบ เข้าคมๆนะฮะ เออ ต้องใช้ engulfing ด้วยเนาะ โอเค รอก่อน โห อันนี้เลือกได้เลยน้ำมันเนี่ย พุ่งทีเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะ อืม น้ำมันน้ำมันพุ่งแรงจังอะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยครับ อ่า กลับมาแล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเล่นอีกทีตรงไหนได้บ้างนะครับ ขอดูน้ำมันหน่อยนะฮะ น้ำมัน น้ำมันนี่น่าเล่นนะ แต่ว่า โอ้โห เสี่ยงอยู่นะ ไม่เอา เปลี่ยน เปลี่ยนเถอะ อันตรายไป ขอดูซิ อันนี้เป็นตัว ยู เอส ดี บราซิลนะฮะ อันนี้บราซิล โอเค มา วันนี้จะเสร็จไหม ขอต้องแบบเรา enjoy eating นะฮะ enjoy eating ก็เดี๋ยวเราอาจจะรอลงมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะฮะ แล้วก็รอ confirm ด้วย engulfing เนาะ อืม จากจุดนี้ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดจะเข้าตามโครงสร้างเนี่ย น่าจะไม่ไหวนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็น sideway ก็เลยตัดสินใจใช้ Fibonacci นะครับ ในการตีดีกว่าเนาะ จะได้แบบเข้าเทรดง่ายๆ สบายๆ สไตล์ชิลๆนะฮะ เออ เพราะเมื่อกี้ผมบอกว่าให้เราเข้าตรงแถว อ่า อี เอ็ม เอ ใช่ไหม แล้วก็เรา engulfing ใช่ไหมฮะ แต่ปรากฏว่าราคาเนี่ยไม่ได้เป็นใจให้กับเราขนาดนั้นนะ มันก็เลยส่งผลให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะ คือผมต้อง เพิ่มเติมโดยใช้ N อ่า โดยใช้ Fibonacci มาเกี่ยวข้องเนาะ รอดูกันนะว่ายังไงจะได้ ในกี่นาทีดีขอสักสองนาทีก็ได้ หนึ่งนาที หนึ่งนาทีห้าสิบวิแล้วกัน ถ้าอย่างนี้ถ้าจบแท่งมีโอกาสที่จะโลเลเนาะ ชึบชึบ รอดูก่อน โอเคอันนี้เปิดได้เลย อ่า อันนี้อยู่ตรงแนวรับแนวต้านอยู่นะฮะแล้วก็ยังลังเลที่จะขึ้นหรือลงดีนะฮะ อืม แต่ว่าจากโครงสร้างนะครับมันมันพยายามผลักตัวให้ขึ้นเนาะ ต้องรอดูกันนะครับว่ายังไงต่อ อันนี้ก็ยังไง อันนี้ก็คล้ายๆกันนะคล้ายๆกันสองนาที สองนาที โอเค อันนี้โลเล โลเลแล้วยังไงต่อนะฮะ อ่านี่พยายามที่จะลงต่อเนาะ ไปดูซิ โอเคถ้าขึ้นใส่เลยนะฮะ มั่นใจก็กดไปเลยนะครับ อือเข้าโซนฟิโบเนาะแล้วก็อยู่ในจุดจังหวะที่โลเลนะครับผมเลยให้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งนาทีกว่าๆนะครับ feel เหมือนเอากำไรมาเล่นอะเออ เมื่อสักครู่นี้เอากำไรมาเล่นเนาะ มาละ มาละ เหลือหนึ่งนาทีสุดท้าย รอลุ้นกัน แต่ อี เจ นี่งอแงนะ งอแงจริงจังนะเนี่ย ขึ้นไปเถอะลูกพ่อ พ่อจะได้ไปพักผ่อน สี่สิบวิสุดท้ายมา เปิดสูงไปหน่อยนะนิดเดียวนะ อี เจ นี่คือแบบแข็งปักเลยนะฮะ อะไรมันจะไม่ขึ้นขนาดนั้นนะฮะ ขึ้นไปเลย เนี่ยเหมือนในตัวเนี้ยง่ายๆ สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคนะครับ มาแล้วใกล้ความเป็นจริงแล้ว มาแล้ว ยี่สิบวิสุดท้าย ขอร้องมาแล้วนั่นแหละเรียบร้อย สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยแม่ อีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียวใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้หนึ่งหมื่นบาทละ <laughs> เออ แต่แบบเอาจริงนะมันรู้สึกแบบกดดันกดดันนะฮะ เออ ขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีกเจ็ดพันเก้าบวก อ่ะ เอาจริงนี่ผมก็อยากจะจบคลิปเลยแหละ แต่ว่า challenge ก็คือ หนึ่งหมื่น เนาะ อ่ะ เราก็จะพันหกเหมือนเดิม เอาเป็น สองพัน ไหม กำลังดี ขอคู่เด็ดๆสักตัวหนึ่งนะฮะ ใส่ไปประมาณ สองนาทีนะ เดี๋ยวขอจุดเข้าคมๆงามๆเลยนะฮะ ขอดูก่อน โห อันนี้ก็ขึ้นสุดลงสุดเกิน อือฮึ อันนี้ไม่น่ารักเท่าไหร่ โอเค อันนี้น่าจะลงปิบๆแล้ว เอาคู่ไหนดี จังหวะไม่มาเลยอ่ะเพื่อนๆ อือฮึ เอาเป็นสักสองพันหนึ่งร้อยเอ้ยเอ้ย อันนี้น่าจะมา สองพันหนึ่งร้อยเนาะ หนึ่งร้อย โอเค ขอสองนาทีสุดท้ายนะครับ ไป กดขึ้นครับ ป้าง อ่า ฟึบ ดูสิ อันนี้เป็นคู่สุดท้ายที่ผมเข้าเทรดเนาะ เป็นน้ำมันนะฮะ ยู เอส โอ ยู เอส ดี นะฮะ เป็นน้ำมัน โอเค ยังไง มาไหม อืม มาครับ อีกนิดนึง อีกนิดนึง หนึ่งนาทีสุดท้ายลุ้นกันนะครับ ผมเตรียมกรีดละ นิดนึงนะ ทำไมมันสลับ อ๋อ สิบวินี่หว่า ก็ว่าอยู่ ผมก็สงสัยว่าทำไมกราฟมันแปลกๆวะ อ๋อ มิน่าล่ะ ทุกสิบวิก็เลยขึ้น ขึ้นแรงลงแรงนะ ผมก็เลยสงสัย ทำไมมันลงแรงขึ้นแรงจังวะ อ๋อ หนึ่งนาที หนึ่งนาทีสุดท้าย มาครับเพื่อนๆ รอลุ้นกันเนาะ โห โดดโป้งทีเดียวนะ สี่สิบวิ สามเก้า สามแปด สามเจ็ด สามหก สามห้า สามสี่ สามสาม สามสอง ไปยาวๆนะ ไปยาวๆ โอเค มา ยี่สิบวิสุดท้ายครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง checkmate ครับ เรียบร้อยนะครับ แหม ยังได้ เก้าพันเจ็ดร้อย นะ <laughs> นะ เออ ใกล้ ใกล้ละ ใกล้ถึงหมื่นละ เออ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาจริงๆนะ เทรดมากี่รอบแล้ววะ ประมาณสอง ประมาณ สี่ห้ารอบได้มั้ง เออ แต่เอาจริงๆนี่ก็ ก็แอบเหนื่อยนะฮะ เออ ถือว่า complete มากๆนะครับ ในส่วนของการที่เราเทรดได้ขนาดนี้นะครับ เอาจริงๆนี่ก็คือผม ผมค่อนข้างรู้สึกดีใจในการที่ได้ทำ challenge นี้นะครับ แต่ถามว่าตอนนี้ไหวไหม เอาจริงๆนี่ก็กดดันเหมือนกันนะ เออ นะครับ เอาเป็นว่าเพื่อให้นักลงทุนทุกคนนะครับ สามารถปฏิบัติตามได้นะ ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยเราควรที่จะพอนะครับ ส่วนตัวผมมองนะครับ ผมรู้สึกว่าเลขนี้พอแล้วนะครับ พอรู้สึกแบบตอนนี้เหนื่อยแล้ว เราก็คือเราจะไม่โลภเนาะ เรารู้สึกว่า เอ้ย เราควรที่จะแบบ happy ending นะครับ แล้วก็ควรพอได้แล้วนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะเพื่อนๆ แบ้างครับ หลังจากที่เราได้ดูวิธีการปั้นพอร์ตของผมแล้ว ง่ายใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเทรดของผมนะครับ ง่ายๆเลยครับ recap อีกรอบหนึ่ง ผมจะใช้เส้น อี เอ็ม เอ มาประกอบ แต่ในคลิปนี้นะครับ เหมือนแค่ประดับไว้เฉย หลักๆที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นแนวรับแนวต้านหรือใช้โซนฟิโบนัชชีเป็นหลักนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยหลักการมันคล้ายๆกับการใช้เส้น อี เอ็ม เอ แหละ เพียงแต่ว่ามันจะมีความละเอียดมากกว่า ผมเลยเอามาเพิ่มเติมด้วยนะครับ อย่างที่สองอย่างต่อมานะครับ ราคาจำเป็นต้องมาอยู่ตรงบริเวณที่เราสามารถเทรดได้ เช่นบริเวณโซนฟิโบนัชชีไหม บริเวณตรงโซนที่อยู่ตรงแถวแถวเส้น อี เอ็ม เอ ไหม ถ้าแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเทรดได้แน่นอน โอเคไหม ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างที่สาม engulfing หรือแท่งเทียนนะครับ เราจะมาดูว่ามันมีการคลุมไหม ถ้าก็มีการคลุมนะครับ ตอนที่เราแตะนะครับ เราก็กดไปได้เลยนะครับ แค่นี้เองครับ ไม่ได้มีอะไรมากที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนขนาดนั้น และผมจะตั้งเวลาประมาณ สอง นาที และการปั้นพอร์ตแต่ละครั้งนะครับ ควรใช้ระยะเวลาไม่นาน หรือเราควรเทรดด้วยแบบ ไม่กี่ไม้อะควรเทรดประมาณ สี่ห้า ไม้ ไม่เกิน สิบ ไม้ เพราะไม่อย่างนั้นนะครับ มันเขาเรียกว่าอารมณ์เหมือนแบบภาวะทางอารมณ์เรามันจะเริ่มเสียแล้ว ผมเลยมองว่าถ้าเราจะปั้นพอร์ตนะครับ เราควรที่จะเทรดน้อยๆต่อยหนักๆ แต่ว่าทุกครั้งที่เราเทรด เราต้องมั่นใจแล้วก็ปล่อยตามสบายเลย ที่สำคัญควรเอาเงินเย็นมาเทรดนะครับ ไม่ควรเอาเงินร้อนมาเทรด อย่างผม ผมเอากำไรที่ได้จากการเทรดเนี่ยมาเทรดแค่นั้นเองครับ สบายๆแค่นี้เอง นี่แหละครับก็คือเคล็ดลับง่ายๆ แค่นี้เองครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Puttimet Trader ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับ และถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะเข้ากลุ่ม สามารถที่จะเข้ากลุ่มได้อยู่ที่ใต้คลิปเลยเป็นกลุ่ม Discord เอาไว้แชร์พวกเทคโนเทคนิคแผนเทรดรวมถึงข่าวสารดีๆด้วย ถ้าหากว่าใครนะครับที่อยากเข้าเข้าเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ Puttimet Trader ขอบคุณครับ